และในส่วนของจังหวัดสตูลนะคะที่ท่านมองอะค่ะว่าศักยภาพที่โดดเด่นในเรื่องของกีฬาประเภทอะไรบ้างคะแล้วก็มีแผนที่จะยกระดับกีฬาเหล่านั้นให้ก้าวสู่ระดับชาติกับนานาชาติอย่างไรบ้าง
ครับก็จังหวัดสตูลนะครับจริงๆแล้วเป็นจังหวัดที่มีนักกีฬาเก่งเยอะมากๆนะครับแต่ว่าโดย จังหวัดของเรานะครับต้องเข้าใจว่าไม่มีมหาลัยนะครับ มันก็จึงเป็นปัญหาตรงที่ว่า พอนักกีฬาเราเล่นเก่งได้ระดับหนึ่งนะครับพอไปจบม.3 ก็โดนดึงตัวไปที่โรงเรียนอื่นนะครับจบม.6 ก็ต้องไปต่อที่จังหวัดอื่นนะครับ แต่ถ้าผมมองว่ากีฬาไหนที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับนักกีฬามีประสิทธิภาพก็อยู่แล้วนะครับเรื่องฟุตบอลของเรานะครับก็ ฟุตบอลของสตูลเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับในนามของหมอผีแดนใต้นั่นก็ผมก็คิดว่าเป็นกีฬาหนึ่งที่มีความโดดเด่นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เรื่องของมวยของเราก็มีนักมวยที่ไปต่อยในรายการวันเยอะนะครับแล้วก็ ว่ายน้ำเทควันโดอะไรก็ พอโอเคอยู่นะครับแล้วผมก็มองว่าถ้าเราสามารถสนับสนุนนะครับให้พวกเขาเนี่ยมีทรัพยากรนะครับมีอะไรที่มันดีขึ้นนะครับ ผมก็คิดว่านักกีฬาหลายๆคนจากหลายๆกีฬาก็น่าจะได้ไปไกลมากกว่านี้ครับทำผลงานที่ดีมากกว่านี้ครับ
ท่านคิดว่าจะมีนโยบายที่ริเริ่มใหม่ๆที่จะช่วยเปิดโอกาสให้กับเยาวชน และก็ประชาชนในการที่จะดึงศักยภาพขึ้นมาอย่างไร
ครับ หลักๆนะครับ เรื่องในเรื่องของนโยบายนะครับวิสัยทัศน์ที่ผมคิดว่า จะค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการต่อยอด ผลประโยชน์ของกีฬานะครับเพราะถ้าเรามองในเรื่องของประโยชน์ของกีฬาใช่ไหมครับมันจะมีในเรื่องของโอเคคนเล่นกีฬามันก็ดีต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วในเรื่องของยาเสพติดนะครับการที่เราให้เด็กมาเล่นกีฬาเนี่ยมันก็เป็นการที่จะทำให้เด็กเนี่ยอยู่ห่างไกล จากยาเสพติดแต่ผมก็มองไป ขั้นหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะพัฒนากีฬาเนี่ยมันยังสามารถแก้ปัญหาอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราพัฒนากีฬานะครับควบคู่ไปกับ เศรษฐกิจนะครับมันก็อาจจะช่วยตรงนี้ได้นะครับเพราะตัวผมเองนะครับก็มีประสบการณ์นะครับในวงการกีฬามาเป็นระยะเวลาประมาณ2ปีด้วยกันนะครับจากการที่ผมเนี่ย เป็น ผู้จัดการทีมสโมสร PT สตูล FC นะครับแล้วตัวผมเองก็เป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งเช่นกันนะครับผมเป็นผู้บริหารตลาดแลจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง กีฬากับเศรษฐกิจเนี่ยตรงนี้ผมจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งดูง่ายๆเลยทุกๆครั้งที่มีการแข่งขันในบ้านใช่ไหมครับ แฟนบอลนะครับที่มาจากต่างอำเภอก็ดีนะครับต่างจังหวัดก็ดีหรือบางครั้งมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องเข้ามาจับจ่ายใช้สอย ในตัวจังหวัดของเรานะครับทำให้ประชาชนในจังหวัดสตูลเนี่ยมีรายได้ที่มีมากขึ้นนะครับและผมก็มองว่ามันเป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่เราจะใช้กีฬาเพื่อที่จะพัฒนาควบคู่ไปกับเศรษฐกิจได้นะครับก็คือ เหมือนกับว่าใช้กีฬาสร้างเมืองนะครับ
ค่ะท้ายนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ ผมก็ ยังถือว่าผมเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เป็นน้องใหม่ของ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสตูลนะครับ ผมเองก็ยังต้องศึกษานะครับ อะไรหลาย ๆ อย่างจากพี่ๆทุกท่านที่สมาคมนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ แต่ผมก็สัญญานะครับว่าผมจะทำ หน้าที่ของผมนะครับ ให้ออกมาดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ